มันดับ เพราะฉะนั้นธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม ขันธ์ทั้งห้า ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้านี่ นี่แหละตัวมันตัวเกิดตัวดับ เกิดเกิดดับดับ สุขที่ทั้งสุขทั้งทุกข์ที่มันเกิดขึ้น บวกกันตัวเหตุประตูที่ จะทำให้สุขให้ทุกข์เกิดขึ้นนี่อะไรเนี่ยอายตนะที่ต่อ อายตนะอยู่ที่ไหนอายตนะกับตา หูจมูกลิ้นกายและจิตใจเนี่ย ตากับรูป สารพัดรูป ทั้งดีทั้งชั่ว ทั้งรูปที่ปรารถนาที่รูปที่ไม่ปรารถนา ทั้งรูปที่ต้องการและรูปที่ไม่ต้องการนี่มันเกิดขึ้นได้ทั้งสุขและทั้งทุกข์เกิดขึ้นมา สลับซับซ้อนกันตา กับรูปหูกับเสียงดังกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับสัมผัส มโน คือจิตใจ กับอารมณ์ เพราะฉะนั้นท่านจึงว่า อายตนะทั้งหกแต่ละอย่างละอย่างตาหูจมูกลิ้นกายและจิตใจ แต่ละอย่างละอย่าง ตาก็ 1,000 ที่มันเกิดขึ้น หูก็ 1,000 จมูกก็ 1,000 ลิ้นก็ 1,000 กายก็ 1,000 ใจก็ 1,000 มันเกิดสลับซับซ้อนกันเพราะฉะนั้นมันจึงมาเขย่า จิตใจอันลึกอันตัวลึกๆที่ท่านให้เรียกใส่ชื่อให้นามว่า จิตใต้สำนึกมันคือตัวสติคือตัวระลึกรู้มันเขย่า จิตใจให้ลุ่มให้หลง ไปตามอารมณ์ทำให้เกิดเป็นสุขเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ทำให้จิตใจเดือดร้อนเพราะฉะนั้นท่านให้มาปฏิบัติมาภาวนา มาประโยคแรกทำ ตั้งใจปฏิบัติทำ จิตใจให้มันหยุดนิ่งครับให้มันตั้งมั่น เป็นสมาธิ คือท่านให้เจริญ ไอ้ พละทั้งห้า ศรัทธาพละ วิริยะพละ สติพละ สมาธิพละ ปัญญาพละ นี่ พละทั้งห้านี่ท่านเรียกว่า ถ้าที่เทียบกับกองทัพกองพล กองทัพกองพลกองทัพ กองทัพธรรม มาสร้างสติโอ้แต่สร้างศรัทธา ศรัทธาพละวิริยะพละสติพละสมาธิพละปัญญาพละนี่ให้มันสม่ำเสมอกัน ให้กำลังมันพร้อมกันมันจะให้ผล เพราะฉะนั้นละเวลาปฏิบัติที่นี่ ถ้าจิตใจมันไม่หยุดนิ่งให้ มันคิดมันปรุงมันแต่ง นี่ท่านก็ให้กำหนดรู้มัน มันคิดอะไรมันยินดีมันยินดีก็ให้มันรู้มันมันยินร้ายก็ให้มันรู้มันมันดีใจก็ให้มันรู้ มันเสียใจก็ให้มันรู้มันโกรธก็ให้มันรู้มันเกลียดก็ให้มันรู้ เสริมตัวสติเนี่ย ให้บำรุงตัวสติเนี่ยให้มากเข้ามากเข้าจนกว่ามันจะเต็มเมื่อสติเต็ม ปัญญาเต็มแล้วนั่นน่ะ จะอยากได้อะไรอีกจะอยากมีอะไรอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นสรุปเรื่องของดีที่สุดก็คือตัวสติตัวปัญญานี่แหละ มันอยู่ที่ไหนเนี่ยก็อยู่ก็คือดวงจิตดวงใจของพวกเรานี่นะสะสมปฏิบัติเอาให้มันเกิดมันมีขึ้นมา ใช้ความเพียร ใช้ขันติความอดทน ใช้ขันติความอดทนวิริยะความเพียรเนี่ย ทำให้มันมากเข้ามาเข้าโดยส่วนมาก มันไม่เข้าใจเลยเนี่ยไปยกให้ผู้ที่ท่านออก บวชออกประพฤติขูดคิ้วโกนผม ห่มขาวห่มเหลือง พวกเราก็รู้ได้เหมือนกันทำมาเดียวกันนั่นแหละสุขอันเดียวกันทุกข์อันเดียวกันเจ็บไข้ ปวดโรคเล่าอันเดียวกันเนี่ย เพราะฉะนั้นจะว่า อยู่ในมรรคจะว่า อันนี้ทุกข์ของจริง สมุทัยของจริงนิโรธคือความดับของจริงนี่แหละ จึงว่าทุกข์ท่านให้พิจารณา ให้วิจัยวิจารณ์หาความจริงให้เห็นจริงตามความเป็นจริงท่านจึงว่าทุกข์ควรกำหนดรู้ ควรพิจารณาควรวิจัยวิจารณ์หาความจริงให้เห็นจริงตามความเป็นจริงเพื่อจิตมันจะคลายออกถอนออก จากร่างกาย เนี่ย ตัวสมุทัยเหตุที่ทุกข์เกิด นี่ท่านสั่งว่าสมุทัยนี่ควรละควรปล่อยควรวางควรสลัดตัดทิ้ง นี่นิโรธควรทำให้แจ้ง นิโรธก็คือความพ้นทุกข์เหมือนกับสวด มนต์ ลมสุดท้ายมึงที่ผ่านไปนี่นิโรโทนิโรธคือความดับทุกข์ ดับตรงไหนมัน ดับทุกข์ดับตรงที่มันเกิดมันเกิดที่ไหนล่ะ